สวัสดีค่ะ นี่คืองานตัดผมของลุงในวันนี้ค่ะ ร้านลุงส่วนมากจะบริการยืดผมนะคะ และก็ยังมีงานตัดผมชายหญิงอีกนะคะสำหรับใครที่อยากมาใช้บริการนะคะ รบกวนจองคิวเข้ามาก่อนนะคะ เพราะนอกจากจะเปิดร้านทำผมแล้ว ลุงก็ยังมีอีกหนึ่งงานที่ลุงต้องทำนะคะ ก็คือเข้าสวนไปกรีดยางนั่นเองนะคะทุกคน ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วค่ะ ไปรับชมกันเลย